สำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมขอเชิญสื่อมวลชนร่วมทำข่าวกิจกรรมความรู้คู่วัดเปิดประตูสู่หลักธรรมาภิบาล โดยได้รับเกียรติจากนายพงศวาส นีรโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีค่ะ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีในการเผยแพร่สื่อความรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการวัด แลกเปลี่ยนมุมมองและสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการวัดอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสื่อมวลชนหน่วยงานรัฐและองค์กรทางพระพุทธศาสนาในการขยายผลการสื่อสารความรู้กฎหมายไปสู่สาธารณชนทั่วประเทศค่ะ
โอ้มาร่วมงานในวันนี้มีความสุขมากนะคะ อย่างแรกเลยก็แบบได้เจอครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาเหมือนเราได้มาแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าในฐานะแบบอุบาสิกาเนี่ยเราเราอยากจะเห็นในเรื่องของกฎหมายที่ได้ดูแลพระสงฆ์ยังไง เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะครองพระธรรมวินัยได้แบบที่บริสุทธิ์ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าทำยังไงให้ทางโลกได้สนับสนุนทางธรรมให้กับพระคุณเจ้าด้วยนะคะ ก็เป็นการแชร์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่สำคัญคือเราได้ฟังข้อมูลทางกฎหมายนะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆของทางสำนักพุทธเองนะคะสำหรับผู้ที่รู้กฎหมายเองทางกระทรวงยุติธรรมเองนะคะก็ก็ดีมากๆวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจได้ความรู้เยอะเลยค่ะ ค่ะก็จริงๆเนี่ยกิ๊กเข้าใจค่ะว่าคือพระสงฆ์เนี่ยท่านมีพระธรรมวินัยที่คอยดูแล protect ท่านอยู่แล้วในฐานะที่ท่านบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะเพราะว่าพระวินัยต่างๆเนี่ยก็มีขึ้นเพื่อจะทำให้ท่านสามารถที่จะห่างไกลหรือว่าสามารถจะลดละกิเลสได้ง่ายขึ้นมันอาจจะยากสำหรับคนธรรมดาทั่วไปที่เราเห็นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เหมาะสำหรับบุคคลที่จะอยากจะมอบกายถวายชีวิตแด่พระศาสนานะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของกฎหมายทางโลกเองก็ตามเนี่ยพี่รู้สึกว่าวันนี้เท่าที่มาคุยกันเนี่ยมันอาจจะมีข้อกฎหมายบางอย่างที่อาจจะต้องมาพิจารณาหรือพูดคุยกันอีกอย่างเช่นท่านเจ้าอาวาสหรือไวยาวัจกรเนี่ยที่ไวยาไวยาวัจกรบางท่านก็มาทำงานงานเป็นจิตอาสานะคะแต่ว่า พอถึงเวลาเนี่ยมันจะมีกฎหมายด้วยว่าถ้าคุณมาทำผิดคุณก็จะผิด <laughs> ผิดกฎหมายอาญงอาญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วคืออย่างนี้ค่ะมันมีความเหมือนย้อนแย้งอันนี้พี่พูดในในมุมที่พี่ฟังวันนี้นะว่า พระสงฆ์จับเงินไม่ได้ถูกไหมคะผิดวินัยนะเป็นอาบัติแต่ท่านเจ้าอาวาสต้องมาดูแลการใช้จ่ายเงินของวัดทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวัดถือเป็นนิติบุคคลนะคะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วเข้าใจในมุมของพระสงฆ์ว่าท่านก็มีความต้องมีสติมีความระแวดระวังเยอะขึ้นหรือแบบ คือเนื่องจากวัดเป็นนิติบุคคลดังนั้นก็ต้องส่งทำบัญชีส่งสรรพากรใช่ไหมคะกิ๊กเองเนี่ยขณะกิ๊กเป็นฆราวาสเนี่ยมีบริษัทเองเนี่ยกิ๊กยัง อ่านบัญชีไม่เป็นเลยนะ ต้องให้ผู้รู้มาช่วยดู เพราะฉะนั้นคิดถึงบอกว่าเออสิ่งต่างๆเราเนี่ยมาแชร์กันวันนี้ก็ดีค่ะ จะได้รู้ว่าเอ่ออะไรที่พระสงฆ์ท่านไม่ถนัดเนาะแล้วมันเป็นมันมันมีอยู่ในข้อกฎหมายที่ท่านจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ย ฆราวาสญาติโยมจะได้รู้ว่าเราจะช่วยกันแก้ไขหรือสนับสนุนช่วยท่านอย่างไรได้บ้าง เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยพระมัวแต่ต้องมายุ่งทางเรื่องของโลกโลกเนาะมาจัดการแต่เรื่องวัดแล้วกิจที่ท่านจะทำเพื่อความพ้นทุกข์นะคะในเรื่องของปริยัติปฏิบัติปฏิเวธท่านจะมีเวลาได้อย่างไร ซึ่งจริงๆพี่คิดว่าวันนี้มาคุยกันมันเป็นมันเป็นข้อมูลที่ดีมากๆที่เราได้มาแชร์ มาแลกเปลี่ยนในฐานะที่เราเป็นพุทธพุทธบริษัทสี่ร่วมกันด้วย พระสงฆ์มีปัญหาอะไรญาติโยมมีความเห็นยังไงก็ลองมาคุยกันแล้วในอนาคตพี่กิ๊กก็มั่นใจว่าน่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรบางอย่างที่สามารถจะช่วยสนับสนุนให้พระสงฆ์ท่านทำกิจของท่านได้อย่างบริบูรณ์ เรียกว่าทางโลกก็ไม่ช้ำทางธรรมก็ไม่เสียค่ะ